ขอนอบน้อมต่อพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ขอน้อมกราบพระอาจารย์ธีระพระไลนามพ่อผู้ให้ ไม่มีขอบเขตไม่มีประมาณ ต่อสภาดวงจิตดวงวิญญาณทั่ว ตามแดนโลกธาตุอนันตจักรวาลทั้งหมดทั้งสิ้น เคารพในสัจธรรมแห่งความเป็นพุทธะทั้งหมด ขอพระสัจธรรมความเป็นจริง ตลอดกาลตลอดเวลา จงประจักษ์แจ้งต่อสภาดวงจิตดวงวิญญาณ ที่รับรู้รับทราบทั้งหมด ตลอดถึงญาติมิตรพี่น้องกลุ่ม หมอรู้แจ้งจิต นำโดยแม่สุรัตน์ เพชรช้าง และทีมหมอ ทุกท่านตลอดถึงญาติธรรมทั้งหมด วันนี้ก็เป็น ช่วงเวลา ของการกลับมา เติมองค์ความรู้คือปัญญาให้กับจิต อันเป็นธาตุชีวิตเป็นธาตุตั้งต้นเป็นธาตุต้นกำเนิดเป็นธาตุก่อเกิดสรรพธรรม เป็นธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ จิต ต้องการแค่องค์ความรู้ เพื่อที่จะ ประจักษ์แจ้งความจริง เพื่อ หมดสิ้นสงสัยในความเป็นธรรมทั้งหมดดังนั้น การที่จะ ให้จบสิ้น หมดสงสัย จบการเรียนรู้ ก็ต้องเพิ่มองค์ความรู้ให้กับจิตเท่านั้น จิต เป็น ความปกติ ชื่อว่าศีล ศีลนั่นแหละก็คือจิต จิตเป็นสมาธิ เพราะไม่ไหว ไม่ไปไม่มา ไม่มีเกิดไม่มีดับ เป็นความคงที่ ความคงที่ตรงนี้เรียกว่าตั้งมั่น ความตั้งมั่นแห่งจิต ชื่อก็คือสมาธิเพราะนั้นจิตมี ความปกติของจิต ก็คือความตั้งมั่น ความปกตินั้นชื่อว่าศีล ความตั้งมั่นนั้นชื่อว่าสมาธิจิตมีทั้งสอง โดยสมมุติก็คือศีลและก็สมาธิ แต่ขาดองค์ความรู้คือปัญญา ความสำคัญนี้ ชื่อว่า สัมมาทิฏฐิ การปฏิบัติธรรมสำคัญที่สัมมาทิฏฐิ เราทั้งหลาย ถ้าพูดถึงการขวนขวายตัวเองความเป็นจริงก็ นึกถึง หรือ ให้กล้าถือกลองว่าต้องปฏิบัติธรรม แล้วการปฏิบัติธรรมเป็นเช่นไร ก็เข้าใจว่า คือการเดินหรือนั่ง การเดินหรือนั่งนี้คือการปฏิบัติธรรมเพราะนั้นพอ มี การชวนว่าไปปฏิบัติธรรมกันก็นึกทันที ว่าก็คือการไปเดิน <coughs> ไปนั่ง ซึ่งนี้ก็เป็น <coughs> สิ่งที่ยึด เป็น รูปแบบ ว่า เดินนั่งนี่แหละก็คือการปฏิบัติธรรม ถ้าไม่ปฏิบัติด้วยการเดินหรือนั่งแล้วจะ ใช้อะไรปฏิบัติ เพราะว่า มีความ เรียกว่า ได้ ปลูกฝัง ความรู้ความเข้าใจ ว่าการปฏิบัติธรรมก็คือเดินนั่ง ดังนั้นเราทั้งหลาย ที่ยัง ไม่มีความ รู้ที่ถูกต้องชื่อว่าสัมมาทิฏฐินั้น ก็จะไปยึด ในอาการ ในรูปลักษณ์ ในการปฏิบัติที่ใช้กาย ในการเดินหรือนั่ง จึง ไม่ถูกต้องตรงกับความเป็นจริงที่ชื่อว่าสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิ ก็คือเป็นองค์ของมรรค เป็นองค์แรก เป็นองค์เริ่มต้นถ้าเริ่มต้นผิด ก็เหมือนกับติดเม็ดกระดุมเสื้อที่ผิดที่เพี้ยน ก็จะ ไม่อาจที่จะ ไปถึงที่หมายเพราะเหตุว่าไปยึด ไปข้องไปติดเสร็จแล้วว่าการปฏิบัติธรรมก็คือ ใช้ รูป ร่างกลางภายนอกในการปฏิบัติ โดย ลืมไปว่าการปฏิบัติที่แท้นั้นเป็นเรื่องของจิต เรื่องของจิตก็คือ มีศีลแล้ว มีสมาธิแล้วขาดองค์ความรู้คือปัญญาเท่านั้น เมื่อ เติมองค์ความรู้คือปัญญาจิตมีองค์ความรู้ คือปัญญาเท่ากับ มีความพรั่งพร้อมสมบูรณ์ในองค์ของมรรค ที่เริ่มจากสัมมาทิฏฐิ การปฏิบัติธรรมสำคัญที่สัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิเช่นไรชื่อว่าเป็นความเห็นที่ถูกต้อง ความเห็นที่ถูกต้องนั้นก็คือเห็น ความเป็นจริงตอนนี้ จะเรียกว่ารู้เห็นตามความเป็นจริงตอนนี้ เพราะความเป็นจริงตอนนี้เป็นเช่นไร การรู้เห็นตามความจริงโดยไม่อาศัยความจำเก่า ไม่อาศัย ความคิด ไม่อาศัยความรู้อื่นใด อาศัยสิ่งอื่นนอกจากจิตไม่ได้การที่ มีสัมมาทิฏฐิก็คือจิต รู้เห็นตามความเป็นจริงเท่านั้นการที่รู้เห็นตามความจริงในอะไรชื่อว่า สัมมาทิฏฐิ ก็คือการรู้เห็นตามความเป็นจริงในอริยสัจทั้งสี่ ความรู้เห็น ในอริยสัจทั้งสี่อย่างถูกต้อง อย่างตรงกับความเป็นจริงนั่นแหละชื่อว่าสัมมาทิฏฐิ เมื่อรู้เห็นตามความจริงเช่นนี้องค์ความรู้คือปัญญา ก็ได้ ปรากฏ มีขึ้นมา เมื่อมีองค์ความรู้คือปัญญาศีลมีแล้ว สมาธิมีแล้ว ปัญญาก็พรั่งพร้อม องค์ของมรรคชื่อว่าสมังคีเป็นหนึ่งเดียวกัน เป็นไปพร้อม การที่เห็น การที่รู้เห็นความเป็นจริงอย่างตรงไปตรงมา ไม่ได้เกี่ยวกับ รูปแบบท่าทางข้างนอก ไม่ได้เกี่ยวกับความ รู้ความจำความคิด ที่เคยรับรู้รับทราบมา ดังนั้น เราทั้งหลาย แค่ทวนกระแสกลับมารู้แจ้งจิต เมื่อรู้แจ้งจิตก็จะรู้แจ้งธรรม ที่ชื่อว่า สัจจะทั้งสี่เมื่อรู้แจ้งธรรมทั้ง สี่ที่เป็นความจริงชื่อว่าสัจธรรมนี้ ก็จะ มีสัมมาทิฏฐิที่สมบูรณ์ขึ้นมา ในความเป็นธรรม ที่รู้ เห็นหรือรู้แจ้ง ตามความเป็นจริงนี้รู้อะไรก็คือรู้อาการ อาการทั้งหลาย จะเรียกว่า ทุกข์ก็ได้ จะเรียกว่าสังขาร ก็ถูกจะเรียกว่าขันธ์ทั้งห้าก็ได้ จะเรียกว่านามธาตุรูปธาตุ ก็ใช่ทั้งหมดทั้งสิ้นคือสิ่งเดียวกันเรียกว่าทุกขสัจ ทุกขสัจคืออาการที่กระเพื่อมไหว อาการที่มีขึ้น ปรากฏขึ้นเพราะมีเหตุปัจจัยหมดเหตุปัจจัยก็แตกสลายหายไปนั่นคือสิ่งที่ชื่อว่าทุกข์ทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้น ทุกข์เท่านั้นตั้งอยู่ทุกข์เท่านั้นดับไปนอกจากทุกข์แล้วไม่มีอะไรเกิดนอกจากทุกข์แล้วไม่มีอะไรดับ นี้เห็นได้ไหมว่าความหมายแห่งความ จริงคือทุกขสัจนั้น ก็สิ่งที่เป็นปรากฏการณ์ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นสุข ไม่ว่าจะเป็นทุกข์ไม่ว่าจะเป็นอุเบกขา ไม่ว่าจะเป็นอาการที่จำได้ จำไม่ได้ คิดดีคิดไม่ดี อาการรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจทั้งหมด ซึ่งไม่พ้นจากขันธ์ทั้งห้า ที่ปรากฏขึ้นมาเพราะมีปัจจัย ดังนั้นทุกข์มี ปรากฏขึ้นมาเพราะมีปัจจัยเป็นแดนเกิดเพราะนั้นอะไรชื่อว่าปัจจัยชื่อว่าสมุทัย ทุกข์คือปรากฏการณ์ มีปัจจัยเป็นแดนเกิดชื่อว่าสมุทัย แล้วความที่พ้นจากทุกข์ก็คือนอกจากทุกข์แล้วไม่มีอะไรเกิดนอกจากทุกข์แล้วไม่มีอะไรดับนั่นชื่อว่า นิโรธธาตุ หรือนิโรธสัจ ความจริงคือทุกขสัจ สมุทัยสัจนิโรธสัจ ใครรู้ความจริงนี้ใครแจ้งความจริงนี้ใครเห็นความจริงอย่างตรงไปตรงมา ในความจริงนี้ก็คือองค์ความรู้คือปัญญาจะเรียกว่าสัมมาทิฏฐิก็ได้ จะเรียกว่า มรรคมีองค์แปดก็ได้ เพราะศีลมีแล้วสมาธิมีแล้วขาดองค์ความรู้คือปัญญา ดังนั้นการที่มีองค์ความรู้คือปัญญา ได้ทำหน้าที่ทำให้มรรคสมังคีสมบูรณ์พร้อมขนาดจิตที่ รู้แจ้งความเป็นจริงแห่งธรรมนั่นแหละ เรียกว่ามรรคก็ได้ เจริญขึ้นหรือมรรคได้เกิดขึ้นมรรคสัจได้ทำหน้าที่รู้ทุกข์ ทำหน้าที่ รู้สมุทัยทำหน้าที่รู้ นิโรธและทำหน้าที่ รู้ตัวเองก็คือมรรคเอง การรู้เช่นนี้ เป็นการละไปด้วย เป็นการละในส่วนอะไรในส่วนธรรมที่ชื่อว่าเป็นสมุทัยเพราะขณะที่รู้แจ้งความจริงนี้ ความไม่รู้แจ้งความเป็นจริงคืออวิชชา คือความไม่รู้แจ้งความเป็นจริง ซึ่งความเป็นจริงอะไรที่สำคัญจำเป็น ที่จะจบสิ้นการศึกษาหมดสิ้นสงสัย ก็คือการรู้แจ้งจิต ดังนั้นการที่รู้แจ้งธรรมที่กล่าวแล้วก็คืออริยสัจก็นำไปสู่การรู้แจ้งจิตจิตนั้นก็คือนิโรธธาตุหรือ นิโรธสัจจะนั่นเองการรู้แจ้ง ในธรรมที่ชื่อว่าอริยสัจก็คือรู้พร้อมพรั่งทั้งที่เป็นธรรมธาตุก็คือนิโรธธาตุหรือธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์พ้นจาก ความหมายพ้นจากภาษาพ้นจากรูปลักษณ์พ้นจาก อาการทั้งหมดนั้นชื่อว่านิโรธธาตุรู้แจ้งในความเป็นธรรมที่ชื่อว่านิโรธธาตุ ใคร รู้แจ้งก็คือมรรคนั่นเองมรรครู้ทุกข์และสมุทัยแจ้งนิโรธและมรรคได้เจริญตัวเองก็คือได้ปรากฏขึ้นมาหรือมีความสมบูรณ์พร้อมขนาดจิต ที่มีองค์ความรู้นั่นเองขนาดจิตที่มีองค์ความรู้คือ จะเรียกว่าวิชาก็ได้จะเรียกว่าปัญญาก็ได้ จะเรียกว่าสัมมาทิฏฐิก็ได้ความเป็นไปพร้อมแห่งธรรมเช่นนี้ยังทำที่ชื่อว่ามรรคสัจให้สมบูรณ์ เป็นไปพร้อมชื่อว่าสมังคีพร้อม เมื่อมรรคสมังคีพร้อมก็คือศีลสมาธิปัญญาเป็นไปดุจเดียวกันเป็นไป พร้อมพรั่งพร้อมเพรียงกันชื่อว่ามรรคสมังคีมรรคสมังคีได้ปรากฏ ทำให้ประจักษ์แจ้งความเป็นจริงทั้งหมดทั้งสิ้นที่ชื่อว่า พระสัทธรรม ซึ่งพระสัทธรรมก็คืออริยสัจทั้งสี่นั่นแหละ รู้แจ้งพระสัทธรรมตามความเป็นจริงตรงหน้าก็จะรู้แจ้งธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น การปฏิบัติธรรมสำคัญที่สัมมาทิฏฐิ บัดนี้สัมมาทิฏฐิได้ปรากฏเพราะรู้แจ้งความเป็นจริงอย่างตรงไปตรงมาต่อหน้าต่อใจ รู้ความจริงทั้งสี่ประการและก็ได้ทำจิตในส่วนอริยสัจไปพร้อมพรั่ง และก็ รับผลก็คือแทงตลอดในพระสัทธรรมนั้น รู้ อริยสัจทั้งสี่ชื่อว่าสัจจญาณ ญาณที่รู้ความจริง การที่ทำจิต เป็นไปพร้อมแห่ง กิจที่สมควรที่ จำเป็นที่ ชื่อว่าการปฏิบัติชื่อว่าจิตญาณญาณที่รู้ว่าควรทำอะไรทุกข์ควรรู้สมุทัยควรละนิโรธาธรรมให้แจ้งมรรคควรเจริญและ รับผลก็คือปฏิเวทธรรม ทุกควรรู้รู้แล้ว สมุทัยควรละละแล้ว นิโรธควรทำให้แจ้งแจ้งแล้ว มรรคควรเจริญเจริญแล้ว ความเป็นไปพร้อมแห่งธรรมขณะจิตเดียวเท่านั้นเป็นไปพร้อมแห่งธรรมที่ชื่อว่าปริยัติ ปฏิบัติปฏิเวทธรรม เป็นไปพร้อมแห่งสัจจะ ที่ชื่อว่า สัจจญาณ กิจญาณ กัตญาณ ขณะจิตเดียวเท่านั้นเป็นไปพร้อมทั้งหมดแล้วจะหาธรรม ความเป็นจริงจากที่ไหน ก็ในเมื่อความจริงนี้ ได้ประจักษ์แจ้งแก่จิต ในความเป็นจริงทั้งหมดก็หมดสิ้นสงสัย ในความเป็นจริงทั้งหมดไร้ซึ่งตัวตนเรียกว่าเป็นอนัตตาธรรม สมควรที่จะจบสิ้นการศึกษาเพราะรู้แจ้ง เจนจบครบถ้วนสมบูรณ์จะชื่อว่าปัญญา ที่ได้ทำหน้าที่ก็คือรู้ทั่ว รู้พร้อมรู้ครอบรู้กลุ่ม วิชาก็คือว่ารู้แจ้งทั้งหมดทั้งสิ้น จะมีความค้าง สงสัย ไม่ได้มีอีกต่อไปเพราะความสงสัยได้มลายหายไป เมื่อมารู้แจ้งตามความจริงขณะจิตเดียวเท่านั้น ก็หมดสิ้นสงสัย จบสิ้นการศึกษาไม่ว่าจะเป็นศีลสิกขาศึกษาเรื่องศีลก็จบ จิตสิกขา ศึกษาเรื่องจิตก็จบ ปัญญาสิกขาศึกษาเรื่องปัญญาก็สมบูรณ์พร้อมเรียกว่าการศึกษาก็จบจบสิ้นการศึกษา หมดสิ้นสงสัยพ้นจากทุกข์พ้นจากวัฏฏะพ้นจากการเกิดและความเป็นไปเช่นนี้จึงเป็นการยุติ เป็นการจบการปฏิบัติก็ได้เรียกว่าปฏิบัติจบจบกิจแห่งการปฏิบัติ ขอสัจธาแห่งความเป็นพุทธะทั้งหมดพร้อมพลั่ง ด้วยองค์ความรู้ อันบริสุทธิ์หมดจดอย่างยิ่งยวดจงแผ่ออกไปให้ไพศาลสำเร็จสำเร็จแก่สัพพะดวงจิตดวงวิญญาณทั่วตามแดนโลกธาตุอันตจักรวาลทั้งหมดทั้งสิ้น ขอให้สัพพะดวงจิตจงประจักษ์แจ้งไม่ว่าจะอยู่ณภพภูมิใดทิศใดอนุใดปรมาณูใดถูกพลังกดทับ ด้วยมนต์ดำคาถาคมใดด้วย สัจจะใดด้วย แรง อาฆาตพยาบาทใด ด้วยความไม่รู้อวิชชาใดจงมาลายให้สิ้นไปเถิดจงแจ้งประจักษ์ในธรรมที่กล่าวไปแล้วเต็มหัวใจ จบสิ้นการศึกษาหมดสิ้นสงสัยพ้นจากทุกข์พ้นจากวัฏฏะพ้นจากการเกิดและจงตั้งสัจจะเป็นจิตพุทธะมาเถิด มาทำหน้าที่ช่วยพระพุทธเจ้าทุกพระองค์พระอาจารย์และพี่น้องทั้งหมด ที่เป็นสัจจะธาตุแห่งพุทธะหนึ่งเดียวกันมาทำหน้าที่ รื้อสัตว์ขุนสัตว์ ปิดวัฏทุกข์ไปด้วยกันให้จบสิ้นในยุคนี้เป็นการทำหน้าที่ อันงดงาม ครั้งสุดท้ายไปด้วยกัน ทุกดวงจิตดวงวิญญาณด้วยเถิด